เป็นคุณนายอยู่คฤหาสน์ 75 ล้านริมน้ำเจ้าพระยา ชีวิตปัจจุบันอนุสรา จันทรังษี แต่งงานเศรษฐีไม่คิดมีลูก อายุ 55 ยังสาว กบอนุสรา จันทรังษี อดีตนางเอกที่โด่งดังมากๆในยุค 80 ซึ่งใครๆคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดี จากการรับบทเป็นแม่ของเจี๊ยบ ในหนังเรื่องแฟนฉัน กับภาพปัจจุบันในวัย 55 ปี กาลเวลาทำอะไรความสวยของเธอไม่ได้เลยจริงๆ เส้นทางบันเทิงของนางเอกสายหวาน กบอนุสรา จันทรังษี โดยเริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุ 16 ปี จากการชักชวนของโมเดลลิ่ง ที่ได้ไปเจอคุณกบที่โรงเรียนนาฏศิลป์ คุณกบเล่าถึงบรรยากาศการแคสต์งานว่า มีทีมงานเอาบทมาให้อ่าน ด้วยความที่ตื่นเต้นก็จำบทไม่ได้ แต่พี่ๆทีมงานก็เอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดี ยอมรับว่าชอบและสนุกดี ภาพยนตร์ที่ได้รับเรื่องแรกก็เป็นนางเอกแนวญี่ปุ่น จากนั้นคุณกบก็ไปขออนุญาตคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ก็อนุญาตเพราะถือเป็นประสบการณ์ที่ดี และต้องไปทำเรื่องลาออกที่โรงเรียน เพราะโรงเรียนที่คุณกบเรียนไม่สามารถเป็นนักแสดงได้ จากนั้นภายใน1สัปดาห์ เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเยอะแยะมากมาย และรวดเร็วไปหมด มีทีมงานมารับไปวัดตัวตัดเสื้อผ้า ซึ่งสนุกสนานมากในขณะนั้น และภาพยนตร์เรื่องแรก คือหยุดหัวใจไว้ที่รัก กับพระเอกเล็กคาราบาว ทำให้โด่งดังเป็นอย่างมาก มีแฟนคลับชื่นชอบถึงขนาดส่งจดหมายมาหาอย่างไม่ขาดสาย และมีผลงานละครออกมาอย่างต่อเนื่อง ประกบกับพระเอกแห่งยุค ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่อง สามล้อสี่ห้า คู่กับสรพงษ์ชาตรี และละครบูมากมาย ประกบคู่กับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ ในด้านชีวิตส่วนตัวคุณกบแต่งงานกับคุณธเนศวงศา และไม่มีทายาทด้วยกัน และมีความสุขในการทำธุรกิจของตัวเอง ที่ไม่อยากมีทายาทเพราะไม่อยากมีห่วง หรือความผูกพันกันตลอดชีวิต แต่ในด้านชีวิตส่วนตัวตอนนี้ก็มีความสุขดีมากแล้ว ส่วนงานวงการบันเทิง คุณกบยังคงคิดถึงแฟนๆอยู่เสมอ หากมีโอกาสคงได้กลับมาทวงหน้าจออีกครั้ง คุณกบอนุสรา จันทรังษี ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน อดีตนางเอกดังในยุค 80 ที่ผันตัวมาเป็นสาวนักธุรกิจอย่างเต็มตัว ซึ่งทุกความสำเร็จได้ล้วนแลกมากับความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น คุณกบจึงตั้งใจใช้เวลาว่างที่เธอมี พาร่างกายและจิตใจมาเติมพลังในที่โปรด บ้านสไตล์โมเดิร์น double front ติดริมทะเลสาบ บ้านที่เธอตั้งใจให้เป็นพื้นที่สำหรับครอบครัว